เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNEWS กดหมายเลข 52
มาอีกหนึ่งค่ะคุณผู้ชมค่ะแหมต้องถ้าพูดถึงคุณแม่ชมพู่อารยาเอหเกตเนี่ยขยับตัวทำอะไรก็เป็นข่าวไปหมดนะคะทั้งที่คุณแม่เนี่ยค่อนข้างที่จะเก็บตัวเงียบนะ
อืม
ไม่ค่อยจะแบบว่าหวือหวาในเรื่องของการเป็นข่าวนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่น
ค่ะ
พอมีข่าวปุ๊บคุณแม่เลือกที่จะอยู่เฉยแต่ล่าสุดนี้นะคุณแม่ก็พักร้อนนะคะไป รับลมหนาวนะคะที่ต่างประเทศเนาะ
ค่ะ
นะคะก็เป็นข่าวอีก
อืม
นะคุณแม่เนี่ยกับครอบครัวนะแม่ชมนะกับครอบครัวเขาก็ไปสวิตเซอร์แลนด์กันทีนี้ก็มีคนตั้งข้อสังเกตอีกอะไปได้ยังไงอะทั้งที่แม่ชมอะรับวัคซีนอะซีโนแวค2 เข็มอะไปได้ไงอะ
คือมัน
ต่างประเทศให้ไปหรออะไรเข้าได้หรออะไรเงี้ย
เหมือนมีเรื่องว่า เหมือนท่านสุทินเขาจะไป อบรมหรืออะไรสักอย่างเนี่ย
จ้ะ
แล้วสวิตเซอร์แลนด์บอกเฮ้ยซีโนแวค2เข็มเข้าไม่ได้แล้วพอเขาเห็นรูปแม่ชมอ้าวแม่ชมก็ซีโนแวค2ทำไมเข้าได้
แต่จริงๆแล้วต้องบอกคุณผู้ชมนะคะว่าแม่ชมเนี่ยเขาได้รับซีโนแวค2 เข็มนานแล้ว
หมดแล้วแหละ
น่าจะได้รับเข็ม3หรือเข็ม4แล้วเขาถึงไปได
ได้แล้วอ่า
้ นะคะและที่สำคัญเนี่ยเราอย่าไปโฟกัสเรื่องวัคซีนเลยเราโฟกัสที่ความสุขของครอบครัวนี้ดีกว่า
อืมอืม
นะคะซึ่งแม่ชมเนี่ยเขาเอาภาพนะคะน่ารักน่ารักของครอบครัวไม่ว่าจะเป็นนะคะภาพ moment ของสายฟ้าพายุและ baby ตัวน้อยที่อยู่ในท้องไงน้องฝันใช่ไหม
โอ้ใช่ เขาอุ้มคือเขาก็อยากมี moment พาอีกคนหนึ่งไปเที่ยวด้วยอะเนาะ
ใช่ ใช่คุณแม่ชมก็คงจะวางแผนแล้วแหละว่าไปช่วงนี้แหละนะคะเพราะเดี๋ยวท้องโตกว่านี้เนี่ยอาจจะแบบว่านะคะไปแบบว่าอาจจะไม่สะดวกก็ได้เนาะเขาเลยเลือกที่จะไปเวลานี้คุณผู้ชมซึ่งต้องบอกเลยนะคะภาพ
อ๋อ ค่ะ อืม
moment ที่เราเห็นเนี่ยก็น่ารักเนาะดูสิแล้วสวิตเซอร์แลนด์บอกคุณผู้ชมเลยนะว่าใครที่เคยไปนะเขาจะมีแบบบรรยากาศดีนะคะวิวสวยเพราะฉะนั้นเวลาไปเที่ยวต่างประเทศเอาเสื้อผ้าไปปังๆค่ะเอาไปแน่นๆถ้าใครชอบถ่ายรูป
อ่า ค่ะ หรือแม่ชมเนี่ยอาจจะไปสักสองกระเป๋าที่เหลือซื้อที่นั่น
อ่ะ คือต้องบอกว่าแม่ชมเป็น fashionista อยู่แล้ว
ใช่หลายๆคนก็ติดตามแฟชั่นอ่ะคุณผู้ชมค่ะซึ่งเรื่องของวัคซีนเนี่ยนะคะเขาก็มีการชี้แจงมาแบบนี้นะคะ
ค่ะ
รายชื่อวัคซีนที่ทางการสวิตรับรองนะคะลงสถานะไว้วันที่1กันยายนนะคะก็คือว่ามีซีโนแวคอยู่ในนั้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถึงแม่ชมจะได้รับซีโนแวค2เข็มหรือจะมีเข็ม3เข็ม4ก็แล้วแต่ยังไงใครที่ฉีดซีโนแวค2เข็มก็สามารถเข้าประเทศได้เนาะอะ
ค่ะ นั่นไง สวิตเซอร์แลนด์เข้าได้
ตามนั้นแต่ว่าล่าสุดนะคะเคลียร์กันไปเรื่องวัคซีนล่าสุดเห็นคลิป
อะไรอีกอะน้องฝัน
เขาลงเล่นสไลเดอร์ไง
เออเออเออ
สายฟ้าลงไปก่อนจ้า
เออ
คือมันเป็นสไลเดอร์เด็กที่เป็นอุโมงค์อ่ะนะหลายคนอาจจะเห็นคลิปแล้ว
เออ ค่ะ
สายฟ้าก็ไปนั่งอะไรอย่างเงี้ยแบบเอ้ยต้องกอดอกไหมต้องอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยผู้ใหญ่ก็บิวบิวแม่เมอข้างล่างก็คุณพ่อรออยู่
อืม เออ
เออไปเลยพายุก็ไปเลยผลักพี่ลงไปพอพี่ลงไปเสร็จปุ๊บพี่กลิ้งอ่ะ
<laughs> เออ
พี่กลิ้งปุ๊บคนข้างบนคุณแม่ก็แบบอุ้ยสายฟ้าเจ็บไหมลูกอะไรเงี้ยยุบอกถอยเลยยุไม่เล่นแล้วยุกลัว ตัวเอง
<laughs> แล้วตัวเองเป็นคนอะไรผลักเอง <laughs> เออ
ตัวเอง อ๋อตัวเองผลักตัวเองยุพี่ลงไปแต่พอเห็นพี่กลิ้งปุ๊บยุไม่เล่นแล้วยุกลัวเดินลงบันไดไปเลยจ้ะ
เออคนความน่ารักเนาะฝาแฝดอะเนาะแล้วก็วัยกำลังซนเลยอะ
น่ารักมาก อยากเห็นอีกคนแล้วอ่ะน่าจะรวมกันแบบเลี้ยงน้องอะไรอย่างเงี้ยัเออชายสองหญิงหนึ่ง
เออ น่าร กเออนะคะก็มีความสุขกันไปนะคุณผู้ชมนะอ้าวไม่ต้องไปดราม่าอะไรเยอะนะคะ เราดูภาพ moment ของแต่ละครอบครัวละกัน